Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Risa อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทุกคนก็กลับมาบ้านเกิดนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บนี่เลยค่ะ เสาวรสค่ะทุกคน อ่า สองลูกนี้เหี่ยวนะคะ เครือเขาน่าจะเฉานะคะ ทุกคนเหี่ยวเฉาเนาะ นี่ก็จะเป็นเสาวรสบ้านคุณแม่นะคะ บ้านเกิด Risa เองนะคะ ทุกคน เวลาคุณแม่ไปหาที่โคราชคุณแม่ก็จะชอบเก็บเสาวรสไปฝากนะคะ เพราะว่า Risa ชอบกินเสาวรสมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเครือของเสาวรสนะคะ เป็นเครือเป็นเถาของเขานะคะ ทุกคน เจอถั่วพูด้วยนะคะ ทุกคน คุณแม่ปลูกถั่วพูไว้เนาะ เครือก็จะเลื้อยขึ้นมาด้วยกันนะคะ เลื้อยขึ้นมาด้วยกันกับ เอ่อ เครือเสาวรสนะคะ ขึ้นมายังต้นฝรั่งนะคะ ทุกคน ตรงนี้เป็นต้นฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ เสาวรสลูกเขียวๆยังไม่สุกนะคะ ทุกคน พอดีคุณแม่บอกว่าเสาวรสสุกร่วงหล่นเต็มพื้นเลยนะคะ ก็เลยให้ Risa มาเก็บนะคะ ทุกคน ส่วนลูกเขียวๆนี้เราก็จะไว้ก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ฝักของถั่วพูนะคะ ทุกคนแก่แล้วเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยว Risa จะพาทุกคนไปเก็บผลเสาวรสที่ร่วงหล่นข้างล่างพื้นดินนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนจะมานะคะ Risa ก็คว้าเอาถังอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนน่าจะเป็นถังลอยใส่เศษข้าวไปให้ไก่นะคะ ทุกคน คว้าได้ก็เอามาใส่เสาวรสก่อนนะคะ อันนี้เป็นเครือของผักปังนะคะ ทุกคนยอดอ่อนๆงามมากๆเลยค่ะ สำหรับในสวนของคุณแม่นี้ก็มีผักให้เก็บเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเสาวรสกันค่ะ นี่ค่ะ ผลสุกๆเหลืองๆนะคะ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะ ทุกคน เก็บให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำพริกเกลือแล้วก็ทานกันนะคะ ยิ่งลูกเหี่ยวๆก็จะยิ่งหวานนะคะ ทุกคน รอบๆบ้านของคุณแม่ก็จะมีเสาวรสหลายต้นมากๆนะคะ คุณแม่บอกว่าก็จะมีบ้างแล้วก็เอ่อน่าจะมีต้นเก่าที่ว่าผลเขาร่วงลงมานะคะ แล้วเม็ดเขาก็จะงอกนะคะ ก็จะมีที่แบบว่างอกเองนะคะ จากเมล็ดที่ร่วงเนาะ นี่ค่ะทุกคนร่วงหล่นเต็มพื้นเลยนะคะ พอดีลมแรงเนาะ ผลที่สุกเขาก็จะร่วงลงมาค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยว Risa พาไปเก็บนะคะ สำหรับด้านนี้ก็เป็นเครือของเสาวรสเช่นกันนะคะ ทุกคนเริ่มจะเฉาแล้วนะคะ น่าจะใกล้วายแล้วนะคะ เครือนี้เนาะ เพราะว่า เอ่อ ไม่มีดอกแล้วก็ไม่มีผลแล้วนะคะ เพราะว่าร่วงลงมาน่าจะหมดแล้วนะคะ คุณแม่บอกว่าเขาจะร่วงเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนจะดกมากเลยค่ะ ดกกว่านี้เยอะนะคะ เวลาเขาสุกเขาก็จะสุกไม่พร้อมกันนะคะ ลูกไหนสุกก่อนก็จะร่วงลงมาก่อน นี่ก็จะเป็น เอ่อ เครือต้นเสาวรสนะคะ ทุกคน ยอดของเสาวรสสามารถนำไปลวกทานกับน้ำพริกได้นะคะ ทุกคนอร่อยนะคะ นั่นค่ะทุกคนดู ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ สุกเหลืองร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ ทุกคนดู นี่ นี่ก็จะเป็นเครือของเสาวรสนะคะ ก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผลห้อยตองแตงตองแตงอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวรอให้ผลสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเก็บไปทานนะคะ ทุกคน ถ้าทานตอนนี้เปรี้ยวมากๆค่ะทุกคน สำหรับรสชาติของเสาวรสก็จะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ทุกคน บางพันธุ์ก็จะเปรี้ยวมากเลย แต่บางพันธุ์ก็จะหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ สีม่วงๆก็จะรสชาติเหมือนกันนะคะ สำหรับผลสีม่วงเนาะ แต่บ้าน Risa ไม่มีพันธุ์ต้น เอ่อ ผลสีม่วง มีแต่สีเหลืองค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผลเสาวรสกันต่อเลยค่ะสำหรับราคาของเสาวรสนะคะ เอ่อ Risa เห็นเขาขายอยู่ที่ข้างทางนะคะ ตอนที่ Risa มาจากโคราชนะคะ เห็นเขาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาทนะคะทุกคน สามกิโลร้อยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ราคาดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเบาเนาะ ไม่ ไม่ถึงกับหนักมากนะคะ หนึ่งกิโลก็ได้หลายผลแล้วค่ะทุกคน บางร้านก็ สามกิโลร้อย บางร้านก็ สี่กิโลร้อยก็ว่ากันไปนะคะ เวลา Risa เห็นเขาขายข้างทาง Risa ก็ชอบจอดซื้อเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่า Risa ชอบทานเสาวรสค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่มาก็ไม่ได้จอดซื้อ เพราะว่ารู้ว่าบ้านคุณแม่มีนะคะ ก็เลยมาเก็บที่บ้านคุณแม่ดีกว่านะคะทุกคน สำหรับเสาวรสก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะทุกคน Risa ก็เคย ทำคลิปเกี่ยวกับสรรพคุณของเสาวรสลงไว้ในช่องแล้วนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าเสาวรสนี้มีประโยชน์อย่างไรก็เข้าไปเลื่อนหาในคลิปของทางช่อง Risa Channel ได้เลยนะคะ ได้เต็มถังเลยค่ะทุกคนดู เต็มถังแล้วก็หมดพอดีเลยนะคะ เดินหาทั่วแล้วก็ยังไม่มีร่วงอีกนะคะทุกคน นี่ค่ะ หนึ่งถังก็เยอะเหมือนกันนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพริกเกลือกินเสาวรสกันนะคะ เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้กันก่อนเนาะ แล้วก็เข้าไปที่บ้านกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปเก็บเสาวรสวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ Risa Channel ด้วยนะคะทุกคน เพื่อจะพลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ Risa ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอตัวไปทำพริกเกลือทานเสาวรสก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ